กันลงมาดีที่วัดเสยไล่ไอ้เรืองนี้เหมือนอะไรนี่นะคือล้วหลอกมาจะักไปนี่ไม่มีหลอกแฟนไปเลยขัดไม่ขไมามเออน้ำไหนก็ลอยไปสิ้งนี่แม่ก็ว่ายน้ำี่ นไปไหนตามกันมาามกันมาตรงนี้แ่มีีแมนี่มีพอเน่มีกินมเลยข้แน่้นแ่มาอันหน้ามาหันหน้ามาซื้นตายดูยายดูยายดูยายระโดดไม่ได้ระโดดนะระโดดนะแม่ไม่ได